เอาละครับ ก็สวัสดีนะครับสำหรับชาวคริปโตทุกท่านนะครับ วันนี้ผมนาย ซี เจ นะครับ จะมาแนะนำเกี่ยวกับเกม NFT นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นกระแสแบบมาแรงมากๆนะครับ อย่างเช่นเกม Axie Infinity นะครับ ก็ใครที่ตกรถเกมนั้นก็สามารถมาเล่นเกมนี้ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งเกมนี้ free to play นะครับ สายฟรีก็เล่นได้อ่าซึ่งเกมนี้ก็ชื่อว่า Plant vs Undead นะครับ โดยเจ้าตัวเกมเนี่ยเป็นเกมลักษณะแนว ทรี ดี นะครับ ถ้าใครนึกไม่ออกนะฮะ ซึ่งตอนนี้เขามีให้เราดาวน์โหลดเป็นเวอร์ชัน Beta Test นะครับ ก็ให้มาดูลักษณะตัวเกมนะครับ เบื้องต้นนะ อันนี้ผมดาวน์โหลดแล้วนะ อันนี้ที่อยู่บนหน้าจอเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีโหมด Survival โหมด Arena ซึ่งตัว Beta เนี่ย มันจะให้เราแค่โหมด Survival อย่างเดียวนะครับ Arena อะไรเข้าไม่ได้นะครับ ซึ่งลักษณะของตัวเกมเนี่ย มันจะมี ตัวต้นไม้ใหญ่นะครับ เป็นต้นแม่นะครับ เขาเรียกว่า Mother Tree นะครับ ก็คุณสมบัติแตกต่างกันไปนะ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ย ทั้งตัว plant ที่เราเอาไว้ปกป้องฐานหรือตัวแม่เนี่ยก็โจมตีได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็แต่ละตัวคุณสมบัติไม่เหมือนกันเลยนะครับ แต่ละตัวอาจจะมี buff อีกตัวหนึ่งอาจจะมีเอฟเฟกต์พิเศษ เช่นสร้างกำแพงขึ้นมา หรืออาจจะสร้างบ่อไฟขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ตี stun ตีหมู ตีอะไรอย่างเงี้ยทำ slow คือมันค่อนข้างที่จะแบบ ใครที่ชอบแนวจัดทัพจัดฐานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ น่าจะชอบเกมนี้นะครับ ซึ่งตัวเกมเนี้ยเขามี white paper อยู่ด้านหน้านะครับ ก็ลองไปกดอ่านดูกันได้นะ ซึ่งตัว white paper เนี่ยเขาก็ระบุแบบชัดเจนเลยนะครับ นี่นะครับ ตรงหน้าที่สามนะครับ เขาจะระบุชัดเจนว่าเป็นเกม free to play นะครับ ซึ่งถ้าใครไม่มีงบนะครับถ้าเป็นตัวเกมอย่างย้อนกลับไปที่เกม Axie อย่างเงี้ย ถ้าคุณไม่มีตัวละครสามตัว คุณก็เล่นไม่ได้ ก็ใช้งบท่านเล่นนะวันนี้ก็ราวๆห้าหมื่นอัพนะครับ ก็ ก็กลายเป็นว่าเกมนี้ก็น่าสนใจนะสำหรับคนที่แบบไม่มีเงินทุนนะนะครับ ซึ่งเล่นได้เหมือนกัน โดยที่เขาก็จะระบุว่าสำหรับสายฟรีเนี่ยเขาจะให้ตัวแม่เนี่ยต้นไม้ต้นแม่เนี่ยนะครับหนึ่งต้นนะครับ Mother Tree หนึ่งต้น แล้วก็ให้มาให้ตัว plant เนี่ยอีกหกต้นนะครับ ซึ่งไอ้เจ้าหกต้นเนี่ยไม่ใช่เป็นตัว NFT นะครับ ก็คือไม่สามารถเอาไอ้เจ้าตัวฟรีเนี่ยไปขายได้เนาะก็เหมือนให้ต้นไม้แบบ ตัว basic มาให้เราก่อนนะครับ ซึ่งเราก็สามารถ เล่นเกมผ่านด่านนะครับ อ่า ผ่านด่านเพื่อสะสม สะสมเหรียญ พี วี ยู นะครับ ซึ่งเอาเหรียญ พี วี ยู น่ะค่อยไปซื้อต้นที่มันเป็น NFT อีกทีก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือ ใครจะ อ่า เอาไอ้เจ้าเหรียญ พี วี ยู ไปขายเลยก็ได้ ก็แล้วแต่นะครับว่าจะทำกันยังไงเนาะ ซึ่ง ตรงนี้เดี๋ยวใคร มองภาพไม่ออก เดี๋ยวจะดู เดี๋ยวจะให้ดูตรงนี้นะ อ่ะ ผมจะเปิดโหมด Survival ให้ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ ก็ลักษณะเนี่ยก็จะมีมอนออกมาจากฝั่งขวาเนาะ เป็น wave เป็น wave ออกมา ซึ่งมอนเนี่ยมันจะออกมาโจมตีนะ อันนี้คือผม อ่า deploy เจ้าตัว ต้นไม้ขึ้นมานะ มันก็จะสุ่มออกมาแหละ เนี่ย ซึ่งแต่ละตัวของผมเนี่ยจะเห็นได้ว่าเนี่ย ไอตัวนี้ทำ slow นะ มีตัวทำ slow ไอต้นกลางนี้ทำ อ่า เขาเรียกออร่านะครับ ทำ buff ทำให้โจมตีแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม ตัวมอนนี่ก็มี skill นะ เมื่อกี้มัน heal ตัวเองนะ อ่า อันนี้คือหนึ่ง wave เนี่ยจบ เห็นไหม พอจบหนึ่ง wave ปุ๊บ เราจะได้ไอ้เจ้าตัวใบ พี วี ยู ตัวนี้มานะ ซึ่งไอ้ตัวนี้แหละนะครับ ก็เอามา ใช้ซื้อขายภายในภายในเกมนะ ซื้อขายกับผู้เล่นคนอื่นนะ อ่ะ อันนี้ผมจะมาพูดคร่าวๆนะ ว่าเออมันหาเงินได้ยังไง อ่ะ ทีนี้นะครับ อันนี้ก็คือวิธีแรก มันจะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ซึ่ง อ่า อีกวิธีหนึ่งเนี่ย มันจะเรียกว่าการฟาร์มนะครับ ซึ่งเราจะต้องมีต้นไม้ นะครับ ซึ่งเราจะต้องมีต้นไม้ ซึ่งต้นไม้นั่นน่ะ จะต้องเป็นต้นไม้ที่เป็น NFT นะครับ อ่ะ ผมจะกดตรง Market เมื่อกี้นะ มันจะมี มันจะมี อ่า ถ้าเราเข้ามาในเว็บไซต์เนี่ย มันจะมีให้เราซื้อ อ่า เจ้าตัว ต้นไม้ เอ้ย ไม่ใช่ต้นไม้สิ เมล็ดนะครับ ให้ซื้อ seed เนี่ย เมล็ดนะครับ ซึ่งเมล็ดเนี่ยเราไม่สามารถรู้ได้นะครับ ว่าไอ้ต้นที่มันงอกออกมาเนี่ย มันจะได้ต้นธาตุอะไร ได้แบบไหนนะครับ ก็คือลักษณะของการสุ่มต้นไม้นั่นเองนะครับ ก็ใครสายสุ่มนะครับ ก็มาซื้อได้เหมือนกัน นะครับ อืม ทีนี้ราคาเนี่ยมันอยู่ที่ หนึ่งร้อย พี วี ยู นะครับ และ หนึ่ง พี วี ยู เท่ากับเท่าไหร่ล่ะนะครับ อันนี้ผมจะให้ดูในราคาของ PooCoin นะครับ ซึ่งตอนเนี้ยราคามันขึ้นมาค่อนข้างสูงนะครับ เพราะฉะนั้นชั่งน้ำหนักเอาเองนะว่าคุณจะตัดสินใจลงทุนไหมนะครับ เพราะว่า เมื่อประมาณ เก้า วันที่แล้วเนี่ยมันอยู่แค่ ศูนย์จุดศูนย์แปด ดอลลาร์เองนะครับ ก็ราคาเท่าไหร่อ่ะ ศูนย์จุดศูนย์แปด สองบาทปะ ศูนย์จุด ศูนย์แปด นะครับ คูณ สามสิบสอง ประมาณ สองบาทห้าสิบ ตังค์นะ วันแรกที่เปิด ซึ่งณวันเนี้ยมันราคาโดดไปที่ ศูนย์จุดหกหก ดอลลาร์แล้วนะครับ หรือเหรียญละ ยี่สิบเอ็ด บาทเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะซื้อต้นไม้ เอ้ยไม่ใช่ซื้อต้นไม้สิ ซื้อเมล็ดหนึ่งต้นนะครับ หนึ่งเมล็ดเนี่ย ก็คูณหนึ่งร้อยไปนะฮะ เพราะฉะนั้นแค่เมล็ดเดียวก็ลงทุน สองพันหนึ่งร้อย บาทนะ อ่า สองพันหนึ่งร้อย บาท ทีนี้ถ้าต้นไม้ต้นเนี้ยมันงอกขึ้นมานะครับ มันงอกขึ้นมา มันก็จะออกมาเป็นลักษณะของต้นไม้แบบนี้นะ ซึ่งมันจะมีค่านะครับ มันจะมีค่าตัวนี้ ที่เขียนว่า แอล อี นี่นะครับ แต่ละต้นค่า แอล อี ไม่เท่ากัน แต่ละต้นโจมตีไม่เท่ากันนะครับ แต่ละต้น skill ไม่เท่ากัน ซึ่งตอนเนี้ย ต้นไม้ฝั่งด้านซ้ายเนี่ย เป็นต้นไม้ที่คนที่ซื้อเมล็ดแล้วฟักให้มันงอกออกมานะครับ อ่า เพาะพันธุ์เพาะเมล็ดนั่นแหละ ให้มันให้มันงอกออกมา ก็คือมันจะใช้เวลาในการในการเพาะเมล็ดเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะ ก็ประมาณยี่สี่สิบแปดชั่วโมงมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้ผมยังไม่เคยเพาะเมล็ดเองนะ แต่ว่าผมใช้วิธีการมาช้อปปิ้งในนี้แหละนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่สามต้น อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูของผมแล้วกันนะครับ ผมลงทุนไปประมาณ เจ็ดพัน บาทอะได้มาแค่สามร้อย สามร้อย พี วี ยู ประมาณนั้นนะครับ สามร้อยสิบ เออ ประมาณ สามร้อยสิบ พี วี ยู ก็เนี่ยคือต้นไม้ที่ผมเลือกออกมานะ ซึ่งผมก็สนใจเฉพาะค่า แอล อี ด้านล่างนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีระบบฟาร์ม ซึ่งการฟาร์มเนี่ยมันก็จะให้ผลผลิตออกมาเป็นค่า แอล อี ตามนี้นะ อย่างไอ้ต้นแรกเนี่ยให้ค่า แอล อี ห้าร้อยสิบเอ็ด ต่อ สี่สิบแปด ชั่วโมง เพราะฉะนั้น สอง วันนะ ประมาณ สอง วัน ผมจะได้ค่า แอล อี มา ห้าหนึ่ง ห้าร้อยสิบเอ็ด อ่า อันนี้ก็ ยี่สิบ วัน อ่า ประมาณ ยี่สิบ วันปะ หาร ยี่สิบสี่ เออ ยี่สิบ วันนะครับ ได้ ห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบ อันนี้ก็ ห้าร้อยสิบสี่ เนาะ อันนี้เดี๋ยวผมคำนวณให้ดูนะว่ามันจะรายได้ประมาณเท่าไหร่นะ อันนี้ก็ ห้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ หาร สี่สิบแปด นะครับ ชั่วโมงละประมาณ สิบจุดหกสี่ นะครับ อ่า เดี๋ยวผมเอาโน้ตแพดขึ้นมาก่อน สิบจุดหกสี่ เนาะ อันนี้สำหรับต้นแรกนะ ต้นที่สองหาร สี่แปดศูนย์ นะครับ ต้นที่สองผมได้ สิบเอ็ดจุดเก้าหนึ่ง แล้วก็ต้นที่สามนะครับ ต้นนี้ สิบจุดเจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ารวมทั้งหมดนะครับ ก็บวก สิบ เดี๋ยวนะ บวก สิบจุดหกสี่ บวก สิบเอ็ดจุดเก้าหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ หนึ่ง ชั่วโมงผมจะฟาร์มได้ทั้งหมด สามสิบสาม แอล อี นะครับ เพราะฉะนั้น หนึ่ง วันนะครับ จะได้ประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด แอล อี แล้วก็ หนึ่งร้อย แอล อี นะครับ ค่าเนี่ย หนึ่งร้อย แอล อี มีค่าเท่ากับ หนึ่ง พี วี ยู นะครับ เพราะฉะนั้นผมหาร หนึ่งร้อย อ่า ค่า หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย อ่า แอล อี หนึ่ง พี วี ยู เอามาจากไหนนะครับ ก็ผมเอามาจากข้อมูลของ ของ ของ อ่า เจ้าตัวเว็บ เว็บไซต์หลักเขาเลยนะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมให้ดูเว็บไซต์หลักเขาแล้วกัน อ่า มันจะเป็น Facebook นะครับ ตรงนี้ เขาระบุแจ้งไว้อยู่นะครับ อ่า เดี๋ยวผมเปิดสักครู่นะฮะ อ่า เนี่ย ตรงนี้นะฮะ มันจะมีให้ convert นะครับ ค่า แอล อี เป็นค่า พี วี ยู นะ โดยเขากำหนดว่านะครับ ค่าเฉลี่ย ratio เนี่ย หนึ่งร้อย แอล อี เท่ากับ หนึ่ง พี วี ยู นะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็สามารถฟาร์มได้นะครับ จากการ จากการ อ่า เอาต้นไม้ของเราเนี่ยไปทำฟาร์มนะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยว อ่ะ อะไรเด้งขึ้นมาเต็มเลย สักครู่นะฮะ ทีนี้เพราะฉะนั้นนะครับ ค่า ค่า plant ของผมเนี่ยนะครับ ผมจะได้ค่า P พี วี ยู เนี่ยต่อ หนึ่ง วันเท่ากับเท่านี้นะครับ แล้วก็ราคา หนึ่ง พี วี ยู เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด บาทใช่ไหม เพราะฉะนั้นรายได้ของผมเนี่ยทั้งหมดตกเฉลี่ยนะครับ วันละประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บาทจากการฟาร์มนะครับ เพราะฉะนั้น หนึ่ง เดือนเนี่ยรายได้ประมาณ ห้าพัน นะครับ ห้าพันยี่สิบแปด บาท อ่ะ ทีนี้ถามว่าผมจะคืนทุนเมื่อไหร่เนาะ ผมจะเอาค่าตรงนี้เนาะ หนึ่งหกเจ็ดจุดหกสอง นะครับ อ่า ผมลงทุนไปทั้งหมด เจ็ดพัน นะ เพราะฉะนั้นผมหารนะครับ หนึ่งหกเจ็ดจุดหกสอง นะครับ ก็คือประมาณ สี่สิบเอ็ด วันนะครับ ผมจะคืนทุนทั้งหมดเนาะ ก็ประมาณ หนึ่ง เดือนกับอีก สิบ วันนะครับ หนึ่ง เดือน สิบ วันก็จะคืนทุนแล้วนะครับ เอออันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการหารายได้นะครับ เออทีนี้ในการเล่นเนาะมันก็จะมีการผ่านด่านนะครับ แล้วก็จะได้เจ้าตัว พี วี ยู ตรงนี้มาอีก เพราะฉะนั้นถ้าราคานะครับ ถ้าราคามันขึ้นมากกว่านี้ก็จะคืนทุนไวขึ้น และถ้าเอามาเล่นผ่านด่านได้เหรียญเจ้าตัว พี วี ยู อีก ก็จะคืนทุนไวขึ้นไปอีกนะครับ อ่า อันนี้ก็คือประมาณคร่าวๆเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาเราช้อปปิ้งเนี่ยนะครับ เวลาเราช้อปปิ้งซื้อไอ้เจ้าตัว ไอ้เจ้าตัวต้นไม้เนี่ย วิธีก็คือคุณต้องคำนวณค่า แอล อี กับชั่วโมงเนี่ยหารนะครับ คิดให้ไวนะ เพราะว่ามันออกไวมากนะครับ อย่างไอ้ต้นที่ผมได้มาเนี่ยก็ไปแย่งชิงกับคนอื่นกว่าจะได้นะ อ่ะ อย่างต้นแรกนะครับ ต้นนี้ผมจะให้ดูตัวอย่างนะ หาร สามหนึ่งสอง เนาะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเห็นไหมได้ชั่วโมงละ ห้าจุดหนึ่ง จะเห็นได้ว่าค่า ค่า แอล อี ต่อชั่วโมงเนี่ยน้อยมากนะครับ ต่ำมาก เนี่ยอย่างดูดูอย่างของผมเนี่ยสามตัวเนี่ยผมเอาผมเอาสิบ up ขึ้นหมดเลยนะ อ่า ผมเอาสิบ สิบ up ขึ้นหมดเลย แล้วราคาที่ผมได้มาเนี่ย ตัวแรกนะผมได้มาในราคา แปดสิบ นะครับ ตัวนี้ผมได้มาในราคา ร้อย ร้อยสิบ ถ้าจำไม่ผิดนะ อ่า ตัวนี้ได้มาในราคา หนึ่งร้อย นะครับ อ่า ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยผมเอาเป็นตัว อ่า ไม่ได้ตัว rare เลยนะครับ ผมจะเอาแค่ตัว common นะครับ แค่นั้นเอง ระดับ common คือถูกๆนะครับ ซึ่งราคาตัว common เนี่ยมันก็อยู่ระหว่างระหว่าง แปดสิบ ถึงประมาณ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ อะไรประมาณนี้นะ เออ มันก็ไม่ได้แพงมากนะ ก็คือต้นละประมาณเท่าไหร่อ่ะ พันหก พันเจ็ด นะครับ ประมาณนั้น อืม แต่ถ้าคุณไปดูตัว uncommon เนี่ย ราคามันจะเริ่มดีดแล้วนะครับสำหรับ uncommon อ่ะ อย่างตัวนี้นะ ก็อย่างเนี้ย สี่พัน ต้นละ สี่พัน นะครับ สี่พัน กว่าบาท ถ้าเป็นตัว rare เลยนะครับ ตัว rare เลย โอ้โห เนี่ย ตัวละเกือบหมื่นนะครับ อืม ก็ตัว rare มีตั้งแต่ตัวถูกๆไปยันตัวแพงเนาะ ก็ให้ลองมาดูค่า ค่าไอตัวนี้แหละนะครับ แอล อี วิธี วิธีการเช็คเบื้องต้นเนาะ ก็ตัวไหนค่า แอล อี เยอะๆ อย่างตัวเนี้ยเยอะนะ แต่ราคาแพงไปนะครับ ห้าหนึ่งสี่หารสี่สิบแปด เห็นไหม ห้าหนึ่งสี่หารสี่สิบแปด ได้ตกชั่วโมงละ สิบจุดเจ็ด นะครับ ค่า แอล อี ก็ถือว่าสูงนะ เออ ผมสังเกตก็คือต่ำสุดเนี่ยอยู่ประมาณ ห้า นะครับ สำหรับตัวที่มันเป็น common ธรรมดานะ ระดับต่ำสุดเนี่ย ผมเห็นค่าเฉลี่ยมันอยู่ที่ ห้า นะครับ สูงสุดมันอยู่ที่ประมาณ สิบ สิบสอง สิบสาม นะ สิบสอง กว่าๆเกือบ สิบสาม ถ้า สิบสาม เนี่ยจะขึ้นเป็นระดับ rare แล้วนะครับ จะค่อนข้างที่จะเป็น rare ละ อืม อย่างไอตัวนี้ สองหนึ่งสี่ศูนย์ ถ้าเป็นธาตุ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ธาตุ light เนี่ย จะให้ค่าเนี่ยต่ำมาก ค่า แอล อี อ่ะต่ำมาก เพราะฉะนั้นเลี่ยงได้ให้เลี่ยงนะครับ สำหรับตัว light เนี่ย เลี่ยงได้ให้เลี่ยง ตัวที่ผมสังเกตแล้วว่ามันมีค่าเยอะนะครับ ก็คือ metal นะครับ ธาตุ metal ตรงเนี้ยให้ค่าเฉลี่ยสูงมาก อย่างตัวนี้นะครับ หกแปดหกศูนย์ หาร สี่แปดศูนย์ เนี่ย ดูชั่วโมงละประมาณ สิบสี่จุดสองเก้า นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ให้เลือก metal นะครับ ค่าไอตัว แอล อี ในการทำฟาร์มเนี่ยมันสูงที่สุดละ เท่าที่ผมสังเกตนะ อืม อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ นะฮะก็มาไกด์เพียงเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ สถานที่ซื้อเหรียญเนี่ยก็ตามนี้เลยนะครับ ซื้อในแพนเค้กนะครับ นี่ นะครับ คุณก็ใช้ MetaMask นั่นแหละในการซื้อนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้มาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีข่าวสารยังไง เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม